Happy birthday to
สลับและสลับกันไป
you. Happy birthday, happy birthday to
และสลับ และสลับกันไป
you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
ตบมือ ตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เย้ โอเคไหมคะตบมือให้ตัวเอง ง่ายง่ายง่ายๆเป็นการเบนยิมขยับกายขยายสมองเชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งที่ของตัวเองนะคะ
ไปเอ็งก็นั่งไหน
แล้วกิจกรรมต่อไป
เอาก็นั่ง
กิจกรรมต่อไป
อยากขโมยลูก
คุณครูจะให้เล่นเก
เย้
ม นะคะ
ยังไงอยู่แล้ว
เกมนี้มีชื่อว่า
ยังละ
เกม Word Wall เกม Word Wall วงล้อ
หมุน
หมุนวงล้อคำ
หยุด
อยู่ที่คำไหนให้อ่านคำนั้นกติกา บอกแจ้งชื่อก่อนเกม
ล้อหมุน
Word Wall ล้อหมุนสุ่มคำนะคะกติกาอ่านว่ายังไงอ่านให้ฟังหน่อย
ให้นักเรียนหมุนวงล้อคำหาหยุดคำไหนให้อ่านคำนั้น
ลองดูนะ
ชื่อว่าโอ๊ตอ่ะ แต่เพื่อน
หนึ่งสองสาม รอดู
งู
งูสะกดยังไงคะ
งอ
อ่านว่า
งู
โอเค พอเสร็จคำนี้กำจัดออกไปเพราะเราอ่านแล้วต่อไป โอ้
ได้ไหนเนาะ ใช่
เก่งมากกำจัดออกไป กำจัดออกไปหมุนเอาสัก5 6 7คำเนาะ อันนี้คำที่สาม อ่านว่า เก่งมากค่ะได้กี่คำแล้ว ต่อไปคำที่สี่ คำที่สี่
คำพี่จะได้
ตอกติ๊ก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 ตอกหมุนหมุนหมุนคำว่า
สตรอเบอรี่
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 ได้กี่คำนะคะต่อไปคำที่ห้า
ขอไข่
โอ้ยเก่งจังเลยทอฐาน
ขอไข่ ขอไข่ ขอไข่
ขอไข่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to
ยากไหมหาดูยากไหม
กบครับกบครับงองู
มันไม่มีในนี้
ครูครับสารสีครับ งองู
รอฤาษีได้
ฮานาคู่สอเสือฮานาคู่
สอเสือได
สอ้สลาค่ะสอสลา
สอสารา
ฮานาคู่สอฤาษี
สอสาราได้
ฮานาคีฮานาคู่
สอฤาษีได้
รอช้างฮานาคู่
สอช้างได้
ค่ะฮานาคู่ครับซอโซ่ค่ะ
ทอนกฮูกไม่มีค่ะ
ค่ะซอโซ่ ครับฟอฟัน
มีเฉลยเลยนะมีทอถุงด้วย
ซอโซ่ ฟอฟัน
มี จอจานมียังมีจอจานด้วย
พอพาน ครับพอพานพวกเขามีซอโซ่ด้วย
มีซอโซ่ด้วย และมีอะไรอีก
ก็ไก่
ทอนาง
บนโถ
มีทอทหารหรือยัง
ยัง มีทอทงหรือยัง
มีหลายตัว ที่อยู่ในมาตราแม่กดแต่ตัวนี้
20ตัว มีทอทง ค่ะมีทอทงด้วย
ทอทงด้วยเหรอทอทงมีไหมทอทงมีเก่งมาก
ครับพอพาน พอพาน
มีหลายตัวพอผ่านไม่มีค่ะพอมีหลายตัวที่อยู่ในมาตราแม่กดเหล่านี้เขาเรียกว่าแม่กดไม่ตรงตามตัวสะไม่ตรงตามมา
นอน ตรา
ตรา
วอแหว
แม่กดไม่ตรงตามตัวสะกดขอโทษทีเขาเรียกว่าแม่กดไม่ตรงตามตัวสะกดถ้าตรงก็คือตัวอะไรนะคะ
น ตัวสัก ดอเด็
ดอเด็กอันนี้ตรงไหม
ตรงตรงตรง
ตรงไหม ตรงเลยนะชัดเจนเลยนะว่าเป็นแม่กดตัวนี้แม่กด ไม่ตรงตามตัวสะกดจะเป็นคำเหล่านี้นะคะให้ได้สังเกตคำเหล่านี้ดีๆ
อาจารย์
นะคะทีนี้ จะพาเล่นเกม
นี่ตัวอะไรใหญ่จังอะไรนี้
เขียนตามคำบอกส่งตัวแทนมาตัวแทนกลุ่มคละกลุ่มวันนี้พวกเรามากี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คนแบ่งเป็น2กลุ่มผู้ชายกับผู้หญิงได้เขียนทุกคนค่ะผู้ชายกับผู้หญิง
9 คนครับตัวแทน ไว้ตายเด็กอยู่กับฟิวอะไรที่อยู่ตรงนั้น ครับผู้ชายหรือผู้ชายครับคนไหนก็ได้นะ
อ่ แบ่งมา9คนแบ่งกลุ่มละ4อีกกลุ่มหนึ่ง5
ครับ สี่พี่มาครับ เอเป็นครับขอกลุ่มห้า
หนึ่ง
พี่มา
กับกลุ่มสอง
พี่ริว
ขอกลุ่มห้าก่อนเลย
พี่ ครับขอกลุ่มสาม
แบ่งมากลุ่มสองให้บอสเป็นหัวหน้ากลุ่ม
สี่กับห้า
เขาอยากเป็นหัวหน้ากลุ่มหนึ่งอ่ะว่าขอกลุ่มสี่ครับเขา
ให้บอสเป็นหัวหน้ากลุ่ม กลุ่มหนึ่งให้บอกกลุ่มสองให้บอสบอสมาอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
บอสเลือกลูกบอสเลือกลูก
เดี๋ยวเลือกให้นะเชอเบลมาอยู่เป็นหัวหน้ากลุ่ม
บอสเลือก ไอเชเบลกลุ่มหนึ่ง
หนึ่ง เบลมาอยู่กับยายเชอเบล
ครับ
หรือไม่มีรู้
มาโอคอยอยู่กลุ่มหนึ่งโอ้ยคอยอยู่กลุ่มหนึ่ง
เชิญเชิญไปชอบใครไปเลยชอบใครไปเลย เชิญหาเลยเดี๋ยวจะให้
พี่มานี่
เล่นเกม คนละหนึ่ง
ตัวเรามาก็สวยดี
คนละหนึ่ง
พี่มานี่
พี่ไปทางโน้นพี่ไปทางโน้น
พี่มานี่ ไอพี่
เอาถือสิ
ครับลูกพี่ไม่มา
3 อ่ะกลุ่มนี้ให้มี4กลุ่ม2กลุ่มหนึ่งให้มี4กลุ่ม2ให้มี5อ่ะมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก็เถอะมาอีกค่ะขยับมาอีกค่ะ เขาชื่อเกมว่า เขียนตามคำบอกเขียนให้ถูกต้อง มีกติกาดังนี้ คือว่า แข่งขันกัน เขียน คำในมาตราแม่กดตามเสียงที่คุณครูก้อยอ่านทีละคำ ส่งตัวแทนมาคำละหนึ่ง
ไอเชเวลไอเชเวล
หนึ่งนะคำละหนึ่งคน คนละหนึ่งคำ
เขาส่งไอเต้
คำแรกขอเป็นประมาณสัก6คำดีกว่าเนาะ เราย่นระยะเวลา6คำ
สูงไปเตี้ยเอาสูงไปเตี้ย
คำแรกคำแรกคำแรกคำว่า
ตรงแดง
คำแรกคำว่า พิษร้าย พิษร้าย
เขียนไม่ถึงอ่ะ
พิษร้ายเขียนไม่ถึง เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้เขียนไว้ฝั่งนี้หนูเขียนเลขหนึ่งแล้วก็เขียนพิษร้ายมาเลขหนึ่งมุมนี้เขียนเลย เขียนแข่งกัน คำแรกคำว่าพิษร้ายใครจะเขียนถูก พิษร้าย พิษร้าย เพื่อนไม่ต้องโยงเพื่อนออกมา อะไรคะได้กี่คะแนนเอากี่คะแนนดี 7เติมเลยค่ะอันนี้ถูกก็ให้7ส่วน7ไปเลยนะคะ เก็บไว้กับตัวเอง
นะคะ เก่งมากๆ
ทำใบกิจกรรมที่2เลย
นะคะ
เรื่องแม่กดไม่ตรง
เติมเลยค่ะ
อันนี้ถูกก็ให้7ส่วน7ไปเลยนะคะ เก็บไว้กับตัวเองเอากี่คะแนนดี
7ส่วน7 เก่งมาก
คะ อันนี้ก็คือผลงานนะคะ ผลงานของเด็กๆนะคะเรื่องมาตราแม่อะไรคะ แม่โกดเด็กๆทำเกมบันไดงูอะไรคะ อ่านสิคะ
ไม่ตรง
ไม่ตรงมาตรายากไหม มีคำว่าอะไรบ้างเริ่มต้นอ่านให้คุณครูฟังก่อนจาก
ตำรว
ตำรวจ
บทบาทประโยชน์แก๊สบวกเส มี สนิท ตรวจเมตตา จิตใจ อดีตรถไฟ เจ็ด ปราสาท อนุญาตครุฑโอกาสกระดาษ
ยากไหม โอเค เด็กๆนำเสนอแล้วเป็นยังไงเรียนแม่กดสนุกไหมคะ สนุกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน โอเค เหล่านี้และมีตัวนี้ด้วย มีตัวนี้ด้วยรอเรือทอทหารทอเต่ารอเรือก็ทำนะคะเอฟแล้วก็เอฟนะคะเหล่านี้นะคะเป็น คำในมาตราแม่อะไรคะ แม่อะไรคะ แม่กดนะคะเหล่านี้นะคะ อ่ะแล้วเราจะมาอ่านคำที่พวกเราเขียนไปแล้ว อ่านในเกมครูจะมาบอกคือคำว่าอะไรที่ถูกต้องอ่านคำที่หนึ่ง อ่านพร้อมกันคำที่หนึ่ง คำที่ร้ายคำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่ คำที่ห้า คำที่หก นะ ยากมีอะตอมให้ตัวเองได้คนที่ชนะด้วยนะเดี๋ยวมีรางวัลนะคะหลังไม้หลังไม้หลังไม้นะคะเดี๋ยวมีรางวัลนะ รางวัลนะคะทีนี้ คุณครูให้ตัวแทนมาตัวแทนมาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะต่อไปค่ะถ้ามาที่ประโยคมาค่ะ คำแม่กดเราสามารถเอาไปแต่งประโยคเป็นคำไหนได้บ้างคะ
พี่เก็บขวดได้
อ่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะหล่อเลย อ่านเลยค่ะ อ่ะหนึ่งสาม
พี่เก็บขวด
อ่านตามดังๆพร้อมกัน
พี่เก็บขวดไม่ขาย
คำที่อยู่ในแม่กดคือคำว่าอะไรคำว่า
ขวด
ขวดตัวอะไรสะกด
ได้
ดอเด็ก ต่อไปอ่ะกัปตันเชิญไปนะเอาคำประโยคมาให้คุณครูเอาประโยคมาให้คุณครู
ถ้าจะไปโอ๊ตครับ ถ้าจะไป
ประโยคมาให้คุณครูต่อไป
ไปโอ๊ ต
อ่ะโอ๊ตอ่านมา
ฉัน
อ่ะ
สวมมงกุฎดอกส้ม
ดังๆพร้อมกัน
ฉัน สวมมงกุฎดอกส้ม
คำที่อยู่ในแม่กดคือคำว่าอะไรคะ
กุด
คำว่ากุดตัวอะไรสะกดคะ
ดอกประตากค่ะ
ตอปะ ไม่ใช่ดอชดานะคะตอปะตักเก่งมากตบมือให้กาเฟ ต่อไป คนต่อไปอ่ะพี่บอส อ่านค่ะ
พ่อฉันเป็นเศรษฐี
หก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พ่อของฉันเป็นเศรษฐี
อ่ะเพื่อนๆอ่านตามดังๆค่ะ คำที่อยู่ในมาตราแม่กดคือคำว่าอะไรคะ เศษมีเห็นไหมคะสังเกตไหมคะรอเรือกับสออะไร สอเรือ สะกดตบมือพี่บอสหน่อยและ คำสุดท้ายคำว่า
ดูโทรทัศน์
อ่ะพูดพร้อมกันดังๆค่ะ คำที่อยู่ในแม่กดคือคำว่า ขาเห็นไหมคะสออะไร สอสารานี่สอสาราตัวนี้ถูกไหมคะ ถูกค่ะตบมือให้ลาเต้หน่อย เป็นยังไงสนุกไหม สนุกไหมคะอ่ะขอให้นักเรียนแต่งประโยคช่วยกันสักสองประโยคสิอ่ะช่วยกันสักสองประโยค